เมนูปลากระพงนึ่งมะนาวค่ะ ปลานี่ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะ ลูกเตรียมซึ้งแล้วค่ะ ไหนแม่ดูซิ น้ำแค่นี้พอแล้วลูก น้ำแค่นี้พอแล้วครับ เพราะว่าปลาเขาสุกง่าย ปลาสุกง่ายไม่ต้องใส่น้ำเยอะ เพราะถ้าเราใส่น้ำเยอะเดี๋ยวมันจะเปลืองเปลืองแก๊ส เปลืองแก๊สทำให้น้ำเดือดช้านะคะ เรานึ่งปลาใส่น้ำนิดเดียวพอครับ นี่เตรียมปลาสำหรับนึ่งนะคะ
ไอ้ที่
ไม่เอาอันไหนบอกจะเอาปลาคาย ปลา
ไม่อันนี้ไม่ก่อนนะ
เอาปลาขึ้น
เดี๋ยว
เมนูปลากระพงนึ่งมะนาวค่ะ ฝีมือลูกๆค่ะ ดูนะคะว่าเขาจะทำกันยังไงนะคะ วันนี้ให้ลูกๆโชว์ฝีมือเลยค่ะ
อืมได้หมดแล้วเนาะ
สูตรของลูกๆเขานะคะ มาลองดูกันนะคะ ปล่อยให้โชว์ฝีมือเต็มที่เลยค่ะ ปลาเริ่มจะสุกแล้วนะคะเนี่ย สุกแล้วล่ะลูก
ดูแล้วเหรอ
อืม
ไปไปป่ะ
สุกแล้วใช่ไหมคะลูก
สุกแล้วค่ะ
โอเค สุกแล้ว <laughs> อ้าวมีขำกันเองด้วยนะคะ
แล้วก็ทำมา
โอเค
เราไว้ข้างล่างปะ
จะเตรียมปลาลง ไปในตัวปลาแล้วนะคะ ดูสินะคะว่าลูกเขาจะทำยังไงไม่ให้ปลา ให้ปลาก็ยังสวยอยู่เหมือนเดิมนะคะ
เธอเอาน้ำมาเทลงเลย
โอ้ยากเลย เอาเธอเอาที่คีบค่อยๆคีบลง
แต่งหน้าให้สวยงามค่ะ
ออกไปขอใช้
นี่นะคะ ปลากระพงนึ่งมะนาวค่ะฝีมือลูกๆนะคะ เดี๋ยวขออธิบายนิดนึงนะคะ ปลากระพงตัวนี้คือป้าซื้อมาไว้ในตู้เย็นแล้วนะคะ วันนี้เป็นวันหยุดค่ะก็คือให้ลูกๆเขาทำกับข้าวให้ ลุงกับป้ากินกันนะคะปลากระพงตัวนี้ป้าซื้อมาตัวประมาณร้อยยี่สิบบาทค่ะ นี่นะคะ ตอนนี้กำลังอยู่ในขั้นตอนการ แต่งให้สวยงามจัดแต่งให้สวยงามนะคะ หลังจากที่เรานึ่งเสร็จแล้วนะคะ เราก็นำตัวปลาลงมาวาง อ่า วางไว้ในถาดนะคะ ถาดที่เป็นปลานะคะ เป็นรูปปลาค่ะ แล้วก็จัดแต่งให้สวยงามนะคะ ค่ะ คราวนี้เราก็จะราดแล้วค่ะ ราดน้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะ สูตรของลูกๆนี่ก็คือว่าตอนที่นึ่งปลาเขาราดน้ำจิ้มไปแล้วรอบนึงนะคะ อ่า นึ่งไปพร้อมปลาแล้วค่ะ รอบหนึ่งแล้ว แล้วก็เอามาจัดแต่งแล้วก็จะราดน้ำจิ้มอีกทีหนึ่งนะคะ โอเคค่ะ อันนี้เสร็จแล้วใช่ไหมคะ
เสร็จแล้วค่ะ
อ่า นี่นะคะ ปลากระพงนึ่งมะนาวค่ะ ฝีมือลูกๆค่ะ จะแต่งสวยงามด้วยค่ะ
ไม่เก็บ
เห็นไหมคะ นี่นะคะ โอเคนะคะ ลูกๆโตแล้วนะคะ ก็ปล่อยให้เขาทำกับข้าวให้พ่อแม่กินบ้างนะคะ ให้เขาได้โชว์ฝีมือบ้างนะคะ นี่เลยนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้นะคะ เมนูปลากระพงนึ่งมะนาวค่ะ ฝีมือลูกๆนะคะ นี่นะคะ หากชอบคลิปนี้นะคะ ถูกใจคลิปนี้นะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ช่อง YouTube ลุงป้า ชาแนล ด้วยนะคะ อ่า อันนี้เราทำกับข้าว อ่า เป็นสไตล์ของครอบครัวเรานะคะ อ่า ถ้าหากผิดพลาดประการใดนะคะ ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ นี่นะคะ หอมมากเลยนะคะ หอมน้ำจิ้มซีฟู้ดมากเลยค่ะ นี่เลยค่ะ